มาแล้วครับ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจากการใช้งบกลาง 157,000 ล้านบาท ซึ่งจะมาแทนโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจล็อตแรกที่ประชุมครม.เห็นชอบมาอยู่ที่ 115,000 ล้านบาทครับ วันนี้คุณพิชัยชุณหวชิระรัฐมนตรีคลังบอกนะครับ ว่าที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจำนวน 481 โครงการครับ วงเงินก็คือ 115,000 ล้านบาท เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น แต่ได้ผลในระยะยาว ช่วยสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจอย่างทั่วถึงผ่านการสร้างงาน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานก็ยังช่วยเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันให้กับประเทศไทย ในช่วงเศรษฐกิจโลกกำลังผันผวนด้วย ซึ่งโครงการทั้งหมดนี้ครับจะแบ่งเป็น 4 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือด้านโครงสร้างพื้นฐาน 85,000 ล้านบาท ทั้งการพัฒนาบริหารจัดการน้ำและด้านคมนาคมด้วยการปรับปรุงพัฒนาถนนเชื่อมโยงเมืองท่องเที่ยวเมืองรองและพื้นที่การผลิต ถัดมาคือกลุ่มด้านการท่องเที่ยวนะครับ 10,000 ล้านบาท กระตุ้นการใช้จ่ายด้านการท่องเที่ยว แล้วก็ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานสถานที่ท่องเที่ยว กลุ่มที่ 3 ครับ ลดผลกระทบให้กับภาคการส่งออกที่จะโดนภาษีของสหรัฐ แล้วก็เพิ่มผลิตภาพอีก 11,000 ล้านบาท รวมถึงการลดผลกระทบให้กับแรงงานด้วย และกลุ่มสุดท้ายคือด้านเศรษฐกิจชุมชนและอื่นๆ อีก 9,200 ล้านบาท ผ่านการดูแลกองทุนหมู่บ้าน SML การพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนนะครับ ทางคุณพิชัยรัฐมนตรีคลังยืนยันนะครับ ว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดนี้ จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น มีน้ำสะอาดใช้ ลดภาระค่าใช้จ่าย ถนนดีเดินทางสะดวกปลอดภัย จุดเสี่ยงก็จะลดลง เกษตรกรช่วยลดผลกระทบเรื่องภัยแล้งกับน้ำท่วมทำให้มีผลผลิตมากขึ้นรายได้ก็จะมากขึ้น และมีการเชื่อมโยงภาคการเกษตรกับภาคการท่องเที่ยวด้วย ขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวจะเดินทางเที่ยวได้ง่ายสะดวกปลอดภัย ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยต่างชาติ อีกทั้งยังเป็นประโยชน์กับธุรกิจ SME ตลอดจนชุมชนและก็นักเรียนด้วยนะครับ แล้วทีนี้ครับการกระจายตัวของเม็ดเงินเป็นยังไงบ้างครอบคลุมทั้งประเทศหรือไม่อย่างไร คุณพิชัยรัฐมนตรีคลังก็บอกว่าเรื่องของผลต่อเศรษฐกิจจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ว่านี้มีอยู่ด้วยกัน 6 ข้อครับ ข้อแรกก็คือเม็ดเงินที่ผ่านการพิจารณากระจายไปยังภูมิภาคที่มีรายได้ต่อหัวต่ำครับ ตามด้วยเม็ดเงินที่กระจายไปทั่วประเทศนั้น กระจายไปทั้งในระดับจังหวัดและก็อำเภอ เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกอำเภอนะครับ รวมถึงจังหวัดที่มีรายได้ต่อหัวต่ำก็คือจังหวัดฐานะยากจน จะได้รับวงเงินสูงกว่าโดยเปรียบเทียบ ขณะที่จังหวัดซึ่งมีขนาดของเศรษฐกิจเล็ก จะเกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจสูงกว่าจังหวัดที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ครับ นั่นก็คือก้อนเงินที่ได้ไปเนี่ยเมื่อเทียบกับขนาดเศรษฐกิจหรือว่ารายได้ต่อหัวแล้ว จังหวัดที่มีรายได้ต่อหัวต่ำจะเทียบเป็นสัดส่วนท่านจะได้เม็ดเงินที่มากกว่า จังหวัดที่มีรายได้ต่อหัว